สวัสดีครับ ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะ มา บอกทริคดีๆนะครับสำหรับการเพาะเลี้ยงด้วงนะครับ ใน กระปุกชาไข่มุกนะครับ 32 ออนซ์นะครับ ตรงนี้นะครับผมจะให้ดูในส่วนของ ที่เป็นขุยๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ อะไรนะไส้เดือนนะครับไส้เดือนฝอยนะครับ ที่มากับ ดินหรือว่าแมทนะครับ ที่เราใช้ในการทำโพรงนะครับ ตอนนี้คือจะจมแล้วนะครับน้องกำลังจะจมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นกระปุกอีกกระปุกหนึ่งนะครับ ที่ ไม่มีไส้เดือนนะครับ อันนี้คือปลอดภัยนะครับ โล่งโปร่งสบายนะครับ นี่ครับ นี่เขาจะแบบ โพรงเขาจะแบบ เวลาเขาลอกคราบนี่คือไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เขาจะลอกคราบออกมาได้แบบสมบูรณ์แบบนะครับ นี่ก็จะให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ นี่อันนี้ก็จะมีรอยๆนะครับ ตรงขอบๆแต่นี้ไม่ไหวเลยนะครับ นี่ไม่ไหวเลย เต็มเลยครับ ลอกคราบนี่อาจจะปีกอาจจะแตกก็ได้นะครับ หรือว่า ปีกในไม่เข้า อันนี้ก็จะให้มาดูในส่วนของที่ผมแยกไว้นะครับ แยกไว้เป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ตัวที่ เราทำโพรงเข้าดักแด้แล้วนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ เราจะ บริหารจัดการได้ง่ายขึ้นนะครับ ในส่วน ในห้องนี้ก็ระมัดระวังเรื่องความร้อนนะครับ ที่เราจะต้องทำอะไรให้แบบระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในช่วงของ การ เข้าดักแด้นะครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ จะได้ยนโฉมหรือไม่นะครับ ก็อยู่ที่เรานั่นแหละครับ <laughs> เดี๋ยวก็ระมัดระวังสุดๆเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เก็บนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ เป็น ด้วงนะครับ ด้วงที่เรา ให้ดูตอนเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ที่หนอนเข้าขาตายนะครับ นี่ผมก็ทำโพรงไว้เหมือนกันนะครับ ทำโพรงไว้มีขุยไส้เดือนด้านข้างนิดหน่อยนะครับ นี่ครับผมอันนี้ระมัดระวังเหมือนกันนะครับ ต้องหมั่นมาดูนะครับ หมั่นมาเช็คนะครับ ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะครับ ต้องดูแลเอาใจใส่นิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ หนอนนะครับที่แยกไว้นะครับเขาก็จะ ทำการอัดแมทนะครับ นี่ครับผมเหมือนจะรู้นะครับเหมือนจะรู้ว่าเราแอบส่องอยู่นั้นมุดไปละนี่ ต่อไปนะครับนี่ผมก็จะมา สอนวิธีการ ดูว่าหนอนตัวไหน เขาขาตายแล้วก็ใกล้ทำโพรงนะครับเดี๋ยวเราจะมา ทำให้ดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่าเขาทำโพรงยังไงสังเกตยังไงนะครับ <coughs> จะได้ไหมวันนี้ <laughs> เยอะมากนะครับ น่าจะประมาณ1,000 กว่ากระปุกได้นะครับตอนนี้ ยังแยกไม่เสร็จเลยครับตอนนี้ ว่ายุ่งๆอยู่นะครับ แต่ถ้า น้องๆคนไหนนะครับหรือท่านที่สนใจว่าเอ้ย เพาะเลี้ยงยังไงดูยังไงทำอะไรยังไงครับ ก็ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบให้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับนี่ ก็เหมือนจะได้ไหมได้ไหม <laughs> ส่องก่อนนะครับ <coughs> บางครั้งเขาทำโพรงก็จริงนะครับแต่ว่า เขาเรียกว่าผิวหนังเขาอ่ะมันยังไม่โอเคนะครับ ต้องเอาที่มันเหี่ยวๆย่นๆนะครับ เขาจะเรียกว่าหนอนขาตายแล้วเขาจะไม่ไปไหนละพร้อมที่จะ ทำโพรงแล้วก็เข้าดักแด้นะครับอันนี้ผมกำลังเลือกอยู่ ได้ไหมได้ไหมอันนี้ชัวร์ไหม นี่ อ้าวชัวร์นะครับชัวร์ชัวร์เอ้า ครับมาเช็คกัน มาเช็คกันหน่อยมาเช็คกันหน่อยนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ สังเกตดูนะเป็นเบ้าแล้วก็ดูผิวหนังเขาจะค่อนข้างจะเหี่ยวๆนะครับถ้ายังเต่งตึงนี่อย่าไปพึ่งอย่าไปพึ่งทำอะไรนะครับเดี๋ยวเขาจะ ออกจากโพรงแล้วก็น้ำหนักเขาจะลดอีกนะครับถ้าน้ำหนักเขาลดก็ หนอนที่ ตัวด้วงที่ออกมาก็จะ น้ำหนัก ลดลงแล้วก็สัดส่วนก็จะลดลงตามนั้นนะครับเพราะว่าเขาทำโพรงรอบ2นะครับ ต่อไปนะครับ เปิดฝาเลย ฝาแล้วก็เทลงไปเทลงไป เทลงไปเลยครับ เขาจะแบบ คุยดูนะครับมันจะเหมือนเป็น ที่เขาทำโพรงอยู่ก็จะเป็นเหมือนกระเปาะ นะครับ แข็งๆนะครับเคาะดูน้องก๊อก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  นี่ถ่ายคลิปคนเดียวนะครับ <laughs> นี่ นี่เราเจอแล้วครับ นี่แข็งๆแล้วนี่ก็ ลำบากหน่อยนะครับทำคลิปคนเดียว <laughs> นะครับขอโทษท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับชี้ละนี่ตรงนี้นะครับ พอกดลงไปนะครับ กดลงไปแล้วนี่ โป๊ะเข้าไปนี่เป็นหลุมเลย น้องก็จะอยู่ด้านในนะครับ เทลงมาเทได้ไหมนี่ เนี่ยครับเขาจะไม่ไปไหนละ นี่เขาเรียกว่าหนอนด้วง พร้อมที่จะ เป็นดักแด้นะครับดักแด้ นี่ เป็นรอยแบบนี้นะครับสังเกตง่ายๆแล้วก็ดูลักษณะผิวหนังเขานะครับ ถ้าผิวหนังเขา เต่งตึงอย่าไปพึ่งไปทำอะไรนะเห็นไหมเหี่ยวย่นเห็นไหมเนี่ยลักษณะเขา นี่คือ เรียบร้อยละพร้อมที่จะทำโพรงนะครับ เราต้องเหตุผลที่เราทำโพรงคือเราต้องการหนีความ เรียกว่าอะไรมหันตภัยร้ายจากไส้เดือนนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ลอกคราบแล้วครับลอกคราบจากดักแด้ก็จะเป็นสู่ ตัวโตเต็มวัยแล้วนะครับ โตเต็มวัยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะ เข้าไปมุดอยู่ในนี้นะครับอยู่ประมาณสัก1เดือนนะครับแล้วก็ จะออกมาให้เราได้ยนโฉมนะครับให้เราได้ เล่นได้ศึกษานะครับ <laughs> นี่ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวดัก ตัวหนอนนะครับที่ผมทำโพรงไว้ให้นะครับ นี่ครับไอตัวดำๆนี่ตัวแดงๆนะครับนี่ใกล้จะออกละมุม ขวามือสุดนะครับสีขาวๆก็คือยังนะครับ
และนี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการเพาะเลี้ยงน้องด้วงกว่างให้อยู่รอดปลอดภัย ในช่วงหน้าร้อนนะครับแล้วก็ ตัวไส้เดือนเองนะครับ ท่านไหนมีปัญหาตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับยินดีที่จะตอบทุกคอมเมนต์นะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ